สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมในช่อง Sitthichok O นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆให้ดูเหมือนเดิมนะครับสูตรนี้ สุดยอดนะครับผมทำสถิติเข้ามาแล้ว26งวดนะครับผม คราวนี้เรามาดูกันเลยนะครับที่บอกว่าเข้า26งวดเข้ายังไงนะครับผมจะรีวิวให้ดูนะครับผม สูตรนี้ผมเรียกชื่อสูตรว่า รางวัลที่1รูทล่างเท่ากับล็อกวันเดือนปีนะครับผม ชื่อจะซ้ำกันกับอีกสูตรหนึ่งนะครับที่คำนวณหาเลขล่างนะครับ แต่สูตรนี้คำนวณหาเลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1นะครับ จะให้ตัวเด่น3ตัวนะครับผม ตัวเด่นอย่างนี้นะครับนี่นะครับ อย่างวันที่1เดือน2พ.ศ. 2558นะครับให้ตัวเด่น3ตัวอย่างนี้นะครับหวยออกครับผม เข้าหลัก10นะครับเข้า3นะครับผม สูตรนี้บางงวดก็เข้า1ตัวบางงวดก็เข้า2ตัวเลยนะครับ สามารถนำไปเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับผม นำไปเข้าคู่กับเลขที่ตัวเองชอบก็ได้นะครับผม เน้นย้ำนิดนึงนะครับหวยคือการเสี่ยงโชคมีอัตราเสี่ยงสูงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เห็นไหมครับช่วงนี้จะเข้าได้ดีต่อเนื่องนะครับไม่สะดุดเลยนะครับ แล้วเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่า ในวันที่16เดือน5นะครับสูตรนี้จะให้เลขเด่นตัวไหนนะครับ ถ้าชอบก็นำไปเป็นแนวทางได้นะครับผม เห็นไหมครับเข้าได้ดีต่อเนื่องนะครับเข้ายาวเลยนะครับ ผู้ที่เคยได้ดูแล้วก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม ผมจะสไลด์โชว์อย่างนี้ให้ดูนะครับเพื่อว่าเป็นการทบทวนนะครับผมสำหรับผู้ที่ เคยดูแล้วนะครับแต่สำหรับคนที่ยังไม่เคยได้ดูก็เขาจะได้ดูไปพร้อมกันนะครับผม นี่ครับผม ตัวเด่นที่ให้ในวันที่2เดือน5นะครับ ให้ตัวเด่นนะครับ2 3 9นะครับผม หวยออกครับ4 5 9เข้าตำแหน่งไหนครับผมเข้า หลักหน่วยนะครับเข้า9นะครับ เห็นไหมครับสุดยอดนะครับผม คราวนี้นะครับมาดูตัวเด่นนะครับวันที่16เดือน5นะครับ ให้ตัวนี้นะครับผม เห็นไหมครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับจะได้เห็นกันชัดๆนะครับผม นี่นะครับ เอาไปเป็นแนวทางได้นะครับสำหรับซื้อลอตเตอรี่นะครับผม ถ้าชอบสูตรไหนวิธีไหนก็เอาสูตรนั้นไปเป็นแนวทางนะครับถ้าสมมุติว่าไม่รู้จะเอาสูตรไหนไปเป็นแนวทางนะครับผมแนะนำให้อย่างนี้นะครับ ให้เอาทุกสูตรมารวมกันนะครับแล้วก็ คัดเอาตัวที่ซ้ำกันมากที่สุดนะครับนำไปเป็นตัวเด่นในงวดถัดไปนะครับผมอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าผม ก็เน้นย้ำนะครับนิดนึงนะครับว่า หวยคือการเสี่ยงโชคนะครับมีอัตราเสี่ยงสูง อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผม มีอัตราเสี่ยงสูงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ วันนี้ก็มีคำกรคำคมนะครับเป็นคำคมมาฝากนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ น้ำแกงต้องปรุงจึงอร่อยนะครับน้ำใจแม้เล็กน้อยก็พลอยชื่นใจนะครับผม <laughs> นะครับ ผม ก็มีสโลแกนอย่างนี้ เยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวผมนำมาฝากนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของคำกรคำคมนะครับ วันนี้ก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับโปรดช่วยกดด้วยนะครับเผื่อว่า ผมมีหวยดีๆเด็ดๆแม่นๆ3ตัวตรงๆมาฝากจะได้ไม่พลาดโอกาสนะครับจะได้เสิร์ฟถึงมือท่านอย่างทันท่วงทีนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปวิดีโอของผมในวันนี้นะครับจงโชคดีโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือและก็สุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้าทุกท่านทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ